ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว
พบกับติดอ่างเข้าครัวอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวมันไก่สูตรเฮียนิกเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีขั้นตอนการทำยังไง ในครั้งนี้จะบอกว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆ เพราะว่าเราจะใช้หม้อหุงข้าวทำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกเดี๋ยวเรามาหั่นขิงแก่กันก่อนเลย หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เราจะได้นำไปผัดกับข้าวนะครับ เครื่องบดแบบไร้สาย <laughs> อัตโนมือ นี่เอาแค่หยาบๆพอ นี่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ บดกระเทียมแล้วก็หอมแดง บดไปพร้อมกันเลยต่อมาเราก็มาปั่นพริกจินดาแดงนะคะ ผัด ถ้าบางคนแบบขยันก็ใช้วิธีการซอยเอาก็ได้นะ แต่นิกแบบว่าต้องการความแบบรวดเร็วอะไรอย่างนี้ เพราะว่าวันนี้จะเป็นแบบทริคแบบทำง่ายๆ เน้นอร่อย เน้นอิ่ม ผัดข้าวกัน พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่หอมกระเทียมลงไปในนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำมันที่เป็นน้ำมันไก่หรือน้ำมันที่เคยเจียวหนังไก่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอามาใช้แทนน้ำมันพืชได้ เพราะว่ามันจะได้หอม แล้วก็ต่อมาก็ใส่ขิงแก่ที่หั่นเป็นชิ้นๆ ใช้ข้าวหอมมะลิซาวน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาใส่ในนี้เลย ผัดไปเลย ผัดทั้ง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 ที่เป็นข้าวสารนี่แหละ อืม หิวแล้วเนี่ย กลิ่นกระเทียม กลิ่นกระเทียมคือหอมมาก ผัดไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมเราจะเห็นว่าข้าวเนี่ยมันจะมีความมัน หน้าตาประมาณนี้เราก็พักได้ปิดเตานะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเขาเรียกบั่งเนื้อเนื้อไก่ดีกว่า ให้มันแบบสุกง่ายๆขึ้น อันนี้นิกใช้เป็นน่องนะ ถ้าเกิดว่าใครมีอกมีอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยทุกสัดส่วนหรือปีกหรืออะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็นำข้าวที่ผัดจากในกระทะเอามาใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอาน่องไก่เนี่ยใส่ไปในนี้เลย จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไป หุงเหมือนปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราระหว่างรอข้าวสุกเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกัน เต้าเจี้ยวนะคะ เป็นสูตรหนึ่งก็คือสูตรหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดบ้างหยาบบ้างนะคะ ใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วดำลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว กระเทียมดอง ตามด้วยขิง ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไปได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ข้าวมันไก่สูตรเฮียนิกเอง อ่า เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน ตามด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวมันไก่นะคะ
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว